เหล่านั้นนะครับมาดูแลรับผิดชอบนะครับ ซึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เราได้ มีโอกาสได้เป็นช่องทางทางด้านการตลาดให้กับพี่น้องประชาชน ผมกลับไปเนี่ยผมก็คงต้องไปบอกข่าวดีกับพี่น้องประชาชนนะครับชาวอำเภอท่าปาจังหวัดอุตรดิตถ์ว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ได้ให้พื้นที่เราในการที่เป็นช่องทางการตลาดช่องทางในการจัดจำหน่ายนะครับ เพราะเราจะมีปัญหามากในเรื่องของการตลาดนะครับ แล้วก็มาวันนี้นะครับสิ่งที่จะต้องขอบคุณไม่ได้อีกสองท่านก็คืออาจารย์อ้อกับอาจารย์เล็กนะครับ ซึ่งรู้จักมากว่า ห้า ปีแล้วนะครับ เพราะว่าก็ทำโครงการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยกันนะครับตั้งแต่ท่านอยู่อยู่สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับแห่งประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่าววนะครับในห้าปีที่แล้วนะรู้จักกันเป็นอย่างดีดรเล็กด้วยนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสได้เข้ามาร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ
ก็อันนี้แหละค่ะที่บางกอกเวิลด์เนี่ยถือว่าเป็นจุดแหล่งที่สำคัญ ในส่วนของธนาคารออมสินนะคะ เรามี มาตรฐานนะคะในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากโครงการร่วมกับท้องถิ่นและทั่วประเทศ ตอนนี้มีสินค้าอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย รายการนะคะ ที่จะคัดเรื่องของมาตรฐานต่างๆเนี่ยเอามาเอาให้เอามาให้ทางบางกอกเวิลด์นะคะ เพื่อที่จะขายในระดับสากลต่อไปค่ะ ตอนนี้เราก็รู้สึกว่าต้องขอขอบคุณทางบางกอกเวิลด์นะคะ ที่ให้ธนาคารออมสินได้เข้ามาร่วมในกิจกรรมดีๆอย่างนี้ และอยากจะบอกว่าในส่วนของธนาคารออมสินเองนะคะ เรายินดีสนับสนุนและเป็นพันธมิตรเป็นพันธมิตรที่ดีของทางบางกอกเวิลด์ตลอดไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณ
ที่จะอยู่รอดของพวกเรานะครับ ก็วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านประธานให้มีโอกาสได้เข้ามาร่วมในโครงการที่ท่านใช้คำว่าเดิมพันครั้งสุดท้าย
เรียนเชิญค่ะ คุณพงเทพ จันทร์กลุ่มค่ะ จากสักเล็กน้อยค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ
ครับเรียนท่านดรชัยวัฒน์ เหลืองอมรเลิศนะครับท่านประธานที่ปรึกษา นะครับกลุ่มบริษัทสยามพาร์คซิตี้นะครับแล้วก็ท่านอัธชัยเหลืองอมรเลิศนะครับ ผู้จัดการใหญ่นะครับของโครงการบางกอกเวิลด์นะครับแล้วก็ท่านปลัดกรุงเทพนะครับแล้วก็ผู้มีเกียรติทุกท่านรวมทั้งสื่อมวลชนนะครับวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีมากๆเลยนะครับเราก็ต้องขอขอบพระคุณ ทางบางกอกเวิลด์เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ให้เกียรตินะครับทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
อะไรสักเล็กน้อยกับสื่อมวลชนค่ะ
ท่านชัยวัฒน์เหลืองอมรเลิศครับ ท่านหทัยเหลืองอมรเลิศท่านปามาสลงมณีนะครับแล้วก็ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับทั้งภาครัฐและภาคเอกชนและก็สื่อสื่อมวลชนที่เคารพรักนะครับ ในนามกรุงเทพมหานครนะครับท่าน ชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับท่านผู้ว่ามอบให้ผมมาแสดงความยินดีกับท่านชัยวัฒน์เหลืองอมรเลิศนะครับที่ เปิดตัวโครงการที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับเพื่อชาวกรุงเทพมหานคร นะครับจากที่ท่านกล่าวมาพวกเราได้ยินแล้วนะครับไปความเสียสละที่ยิ่งใหญ่นะครับ เงิน สามพัน ล้าน นะ สามพัน ล้านที่จะยอมทุ่มทั้งชีวิตนะครับเพื่อคนอื่น นะครับคนที่จะทำงานเพื่อคนอื่นอย่างนี้มันหาได้น้อยนะครับ ก็ธนาคารกรุงเทพก็เห็นเล็งถึงความสำคัญนะครับว่าการทำงานเพื่อคนอื่นเนี่ยมันเป็นประโยชน์และมีคุณค่า ต่อต่อประเทศเราอย่างไรก็ให้สนับสนุนโครงการนี้รวมทั้งธนาคารออมสินด้วยก็ต้องขอขอบคุณส่วนหนึ่งที่เอกชนได้ช่วยเหลือนะครับคุณชัยวัฒน์แล้วก็ช่วยเหลือชาวกรุงเทพมหานครที่จะได้มีแหล่ง นะครับแหล่งสำคัญในการที่จะประกอบอาชีพนะครับไม่เฉพาะคนกรุงเทพมหานครเท่านั้น จากการกล่าวของคุณอาจชัยเราทราบแล้วนะครับว่าเราจะมีสินค้าจากทั่วประเทศนะครับมาลงที่นี่แล้วก็เป็นช่องทางหนึ่งสำหรับ คนทุกคนที่จะได้เกิด นะครับเราซบเซาจากโควิดมาหลายปีนะครับงานนี้เราได้เกิดขึ้น แต่ที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับ เราจะมีสถาปัตย์ที่สำคัญยิ่งใหญ่ของกรุงเทพมหานครให้ทุกคนได้เห็นเมื่อมาเที่ยวที่นี่ ไม่ว่าจะมีสวนน้ำจากเดิมแล้วยังมีอาคารสมัยรห้า อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยป้อมมหาการ สวนสามยอดแม้แต่อาคารเฉลิมกรุงหรืออะไรต่างๆของกรุงเทพมหานครที่เป็นสำคัญก็ถ้าพี่น้องประชาชนมาเที่ยวที่นี่นะครับในอนาคตก็จะได้ซับซึมซับบรรยากาศ ของกรุงเทพมหานครทั้งกรุงเทพมหานคร สำคัญที่สุดที่ ท่านผู้ว่าชัชชาติต้องขอบคุณท่านชัยวัฒน์และทีมทีมบางกอกเวิลด์นะครับที่กรุณาให้ร้านอาหารของชาวกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็สินค้าของชาวกรุงเทพมหานคร ได้มาเปิดตัวที่นี่นะครับ สองสามปีที่ผ่านมาเราก็ทราบนะครับของความลำบากของพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครที่ ที่ค้าขายไม่ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแหล่งอีกไม่นานนะครับพฤศจิกายนนี้ยี่สิบสองกันยายนนี้ก็จะเปิดตัวเป็นทางการแต่ก่อนหน้านี้ก็มีความเตรียมตัวและ และผู้ค้าได้มาติดต่อกับทางทีมงานเรียบร้อยแล้วก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง นะครับในนามของกรุงเทพมหานครนะครับผมสนับสนุนเต็มที่นะครับในนามของท่านผู้ว่าชัชชาติจะสนับสนุนเต็มที่ไม่ว่าจะเรื่องของวัฒนธรรมไปด้วยเด็กการศึกษานะครับเราก็จะจัดทีมนะครับมาช่วยกันนะครับทำให้ที่เที่ยวแหล่งนี้เป็นที่เที่ยว สำคัญที่สุดของกรุงเทพมหานครแล้วก็เป็นที่บ่มเพาะนะครับบ่มเพาะอาชีพใหม่ๆนะครับอาชีพใหม่ๆแล้วก็การเจริญเติบโตของพี่น้องไปด้วยกัน ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับแล้วก็จะเป็นพันธมิตรพันธมิตรที่ดีนะครับกับบางกอกเวิลด์ตลอดไป ขอบคุณนะครับท่านครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับ